ปัจจุบัน Wongnai ก็มีคนใช้อยู่ 8 ล้านคนต่อเดือน คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำตอนที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราทำยังไงคนหลักล้านคนเนี่ยใช้งานได้อย่างราบรื่น ที่ Wongnai นะครับแน่นอนว่าเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของเราอย่างรวดเร็ว แล้วก็สู่สายตาคนกว่า 8 ล้านคนแน่นอน เราเห็นคนอื่นใช้งานได้อย่างมีความสุขเราก็จะมีความสุขตามไปด้วย คือเห็นเขาใช้ happy เราก็ happy ตาม
ที่ Wongnai เราจะทำงานในลักษณะที่เขาเรียกว่า squad ใน1 squad เนี่ยมันจะมี Marketing PM Front End Back End Developer ครบเลย มี Designer ด้วย มันสามารถจบได้ด้วยตัวเอง อย่างเช่น Marketing เราเขาจะรู้ว่า User อยากได้อะไร เราก็ให้ Designer ไปออกแบบเป็น task ขึ้นมาเป็น requirement ขึ้นมา Developer เป็นคน implement สุดท้ายมันออกมาได้เป็น product เลย โดยที่ไม่ต้องไปรอทีมอื่นให้เขาทำอะไร เราก็จบได้ด้วยตัวเอง
จริงๆผู้บริหารทำงานใกล้กับเรามากเลยนะครับ Co-founder มี 3 คนเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆเราเลย คือเวลาเรามีอะไรเราอยากเสนอไอเดียอะไรหรือเราคิดอะไรได้ใหม่ๆเนี่ยครับมีปัญหาเราเดินเข้าไปหานะครับไปคุยได้ตลอดแต่ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับบางทีพูดไปปั๊บแล้วเขาเห็นด้วยเขาโอเคด้วย ก็บอกว่าทำได้เลยแป๊บเดียวไม่เกินสัปดาห์หนึ่งก็ได้ออกฟีเจอร์นั้นแล้ว
แต่ละสัปดาห์จะสามารถทำงานที่บ้านได้ 2 วันนะครับ ประหยัดค่าเดินทาง หรือจริงๆจะบอกว่าทำงานที่บ้านแล้วแอบเที่ยวก็ได้ครับ แต่ผมไม่เคยทำนะ
ที่นี่ก็มี MacBook ให้ใช้เนี่ยเอากลับบ้านได้ครับเอาไปใช้ได้ปกติครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีช่วยซื้อมือถือ
สมมติว่ามีมือถือใหม่ออกใหม่เราอยากได้ก็จะให้ผ่อน 0%ที่บริษัทได้ ใครที่มีคอมพิวเตอร์ตัวเองมาใช้ทำงาน เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าเสื่อมให้
ช่วงที่เข้ามาครับตกใจมากเลย คนในทีม dev ที่นี่ดูอายุน้อยกันทั้งนั้นเลย
ทำให้เวลามาทำงานเนี่ยมันไม่ค่อยรู้สึกเหมือนมาทำงานขนาดนะครับเหมือนมาเข้าค่ายนะครับแล้วแบบมีพี่ๆ founder เป็น staff ครับถ้าส่วนใหญ่เนี่ย dev เนี่ยผมว่าถ้ามองผิวเผินเนี่ยทุกคนจะคิดว่าเนิร์ดครับต้องลองไปคลุกคลีเขาก่อนนะพอรู้จักแล้วก็แต่ละคนนี่นิสัย <laughs> ก็โหก็มีหลายแบบครับก็ต้องลองมาดูครับ